สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง คืนหนึ่งมีผี เรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นประสบการณ์ที่ถูกส่งมาจากผู้รับเหมาหนุ่มท่านหนึ่งจากกรุงเทพ ที่ได้พบเจอกับเรื่องราวสุดสะพรึงขวัญ ณสถานที่ที่แม้แต่คนตายยังไม่อยากจะย่างกรายเข้าไปใกล้ ถ้าพร้อมแล้วมาดำดิ่งสู่ความมืดพร้อมกันเลยครับ ในเรื่องเมรุร้าง บทที่หนึ่ง สัญญาที่น่าสงสัย ทีคือชื่อของผม ผมเป็นฟรีแลนซ์รับงานออกแบบและควบคุมการก่อสร้างเล็กๆ น้อยๆ ในกรุงเทพ ชีวิตกำลังไปได้ดี งานมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นงานรีโนเวทบ้าน ตกแต่งคอนโด จนกระทั่งวันหนึ่ง มีอีเมลฉบับหนึ่งส่งเข้ามา มันเป็นงานที่แปลกและให้ค่าตอบแทนสูงจนน่าตกใจ เรียนคุณที เนื่องด้วยทางคณะกรรมการหมู่บ้าน มีความประสงค์จะว่าจ้างท่านในการออกแบบและบูรณะเมรุของวัดประจำหมู่บ้านเนื่องจากมีสภาพทรุดโทรมเป็นอย่างมาก โดยมีงบประมาณให้ท่าน ตัวเลขในอีเมลทำให้ผมตาโต มันมากกว่างานรีโนเวทบ้านทั้งหลังที่ผมเคยทำเกือบเท่าตัว ผมตอบตกลงไปแทบจะในทันที โดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง ความโลภและความทะเยอทะยานของเด็กหนุ่มที่อยากสร้างตัว มันบดบังลางสังหรณ์ทุกอย่างจนมิด อีกสองวันต่อมา ผมก็ขับรถกระบะคู่ใจ มุ่งหน้าสู่จังหวัดแถบภาคกลางตอนบน บรรยากาศของหมู่บ้านที่นี่เงียบสงบอย่างน่าประหลาด ผู้คนมองผมด้วยสายตาเรียบเฉย บ้างก็ซุบซิบกันเมื่อรถของผมขับผ่าน ผมได้พบกับผู้ใหญ่บ้านที่รออยู่แล้ว ท่านเป็นชายสูงวัยท่าทางใจดี แต่แววตานั้นมีความกังวลซ่อนอยู่ เมรุของเรามันเก่ามากแล้วคุณที ไม่มีใครกล้าทำเลย ผู้ใหญ่บ้านพูด พลางนำผมเดินลัดเลาะไปทางหลังวัด ตั้งแต่เตาเผามันพังเมื่อหลายปีก่อน ก็จ้างช่างมาซ่อมไปทีหนึ่ง แต่หลังจากนั้นก็แปลกๆ ชาวบ้านที่มาจัดงานศพก็เจออะไรแปลกๆกันบ่อยเข้า หลังๆมานี่ ตัวอาคารก็เริ่มร้าว เริ่มทรุด ก็เลยไม่มีใครกล้าใช้ ไม่มีใครซ่อมอีกเลย กลัวมันจะถล่มลงมา คำอธิบายของผู้ใหญ่บ้านดูสมเหตุสมผล ผมพยักหน้ารับฟังโดยไม่ได้เอะใจอะไรเลยสักนิด พวกเขาคงแค่กลัวเมรุถล่มจริงๆนั่นแหละ แล้วผมก็ได้เห็นมัน เมรุร้างที่ว่าตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท้ายวัด เป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดโล่ง มีเพียงหลังคาทรงสูงที่คลุมโครงสร้างเสาปูนเอาไว้ ตรงกลางคือที่ตั้งของเตาเผา ที่บัดนี้เต็มไปด้วยคราบสนิมและเขม่าวดำจับกรัง ผนังปูนรอบๆแตกร้าว มีเถาวัลย์เลื้อยพันจนดูน่ากลัว สายลมพัดโชยมา วูบหนึ่ง ผมได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไหม้จางๆ ปะปนกับกลิ่นอับชื้นของปูนเก่าและใบไม้แห้ง ชาวบ้านเขาแค่กลัวผีสางตามประสาคนต่างจังหวัดนะคุณที คนกรุงอย่างคุณคงไม่ถือสาหรอกนะ ผมยิ้มบางๆ ไม่หรอกครับผู้ใหญ่ ผมสนใจแค่งานตรงหน้ามากกว่า ผมเดินสำรวจ รอบๆโครงสร้างยังดูแข็งแรงกว่าที่คิด แค่ต้องสกัดของเก่าที่ผุพังออก แล้วเสริมโครงเหล็กเข้าไปใหม่ งานไม่ได้ยากเกินความสามารถเลยสักนิด หรืออย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ผมคิดในตอนนั้น ก่อนที่ผมจะได้รู้ว่า สิ่งที่ชาวบ้านปิดบังผมไว้นั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเมรุจะถล่ม แต่มันคือความตายที่รอต้อนรับผู้มาเยือนทุกคน บทที่สอง ร่องรอยที่ไม่ได้มาจากกาลเวลา วันรุ่งขึ้น ผมกลับมาที่เมรุร้างอีกครั้ง พร้อมกับอุปกรณ์สำรวจ ผมต้องการวัดขนาดและประเมินความเสียหายอย่างละเอียดเพื่อเขียนแบบ บรรยากาศในตอนกลางวันแสกๆทำให้ความน่ากลัวลดลงไปเยอะ แสงแดดสาดส่องลงมา แต่แปลกที่บริเวณใจกลางของเมรุ โดยเฉพาะรอบๆเตาเผา กลับยังคงความเย็นชื้นเอาไว้ ราวกับว่าแสงอาทิตย์ไม่สามารถทะลุทะลวงเข้าไปได้ ผมเริ่มจากการวัดความสูงของเสาแต่ละต้น ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงสายวัดที่ผมดึงเข้าออก และเสียงดินสอที่ขีดเขียนลงบนกระดาษแปลน แต่แล้วผมก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ผมวางตลับเมตรไว้บนแท่นปูนข้างๆเตาเผา เพื่อจะหยิบสมุดมาจด หันกลับไปอีกที ตลับเมตรกลับไปวางอยู่บนพื้นหญ้าห่างออกไปเกือบสองเมตร ผมขมวดคิ้ว ลมพัดเหรอ ไม่น่าใช่ มันหนักเกินกว่าลมจะพัดตกไปไกลขนาดนั้น หรือผมอาจจะตาลาย ผมส่ายหัวไล่ความฟุ้งซ่านแล้วก้มลงเก็บมันขึ้นมาทำงานต่อ ผมเดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆเตาเผา ประตูเหล็กหนาเตอะของมันปิดไม่สนิท มีสนิมเกาะกินจนเป็นสีน้ำตาลแดงน่าเกลียดน่ากลัว ผมลองใช้มือดันมันดู มันหนักและฝืดมาก ต้องใช้แรงพอสมควรกว่ามันจะขยับเปิดออกได้ ข้างในมืดและเหม็นกลิ่นเขม่าที่สะสมมานานจนชวนเวียนหัว ผมใช้ไฟฉายจากมือถือส่องเข้าไปดู ผนังด้านในดำเมี่ยมด้วยคราบเขม่าหน้าเตอะ ขณะที่กำลังจะปิดประตู ผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง บนผืนของช่องเผา ท่ามกลางเศษเถ้าถ่านที่จับตัวกันเป็นก้อน มีวัตถุเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง สะท้อนแสงไฟแวบขึ้นมา ผมใช้ปลายดินสอเขี่ยวนออกมาดู มันคือต่างหูผู้หญิงแบบห่วงเล็กๆ ข้างหนึ่ง สภาพของมันดำคล้ำ แต่ยังพอดูออกว่าเป็นเงิน ตัวก้านล็อกมีรอยบิดเบี้ยวเหมือนถูกกระชากอย่างแรง และที่น่าขนลุกคือ มีรอยไหม้เกรียมติดอยู่เป็นจุดๆ ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง ต่างหูมาอยู่ในนี้ได้ยังไง หรือจะเป็นของที่ติดไปกับร่างผู้เสียชีวิต แต่ตามประเพณีแล้ว เขาจะเก็บของมีค่าออกจากร่างก่อนทำการเผาทั้งหมดนี่นา ผมเก็บต่างหูข้างนั้นใส่กระเป๋ากางเกงไว้ พยายามไม่คิดอะไร แต่ในใจกลับเริ่มรู้สึกไม่ดีอย่างบอกไม่ถูก ผมตัดสินใจปีนขึ้นไปดูโครงสร้างหลังคา ขณะที่กำลังปีนบันไดขึ้นไปนั้นเอง หางตาผมก็แวบไปเห็นเหมือนมีเงาดำๆของใครบางคน ยืนอยู่ตรงมุมเสาด้านในสุด ผมรีบหันไปมองทันที แต่ตรงนั้นกลับว่างเปล่า มีเพียงเสาปูนแตกร้าวที่ตั้งตระหง่านอยู่เท่านั้น ผมใจหายวูบ พยายามบอกตัวเองว่าตาฝาดไปอีกแล้ว แสงและเงาคงเล่นตลกกับผม ผมทำงานต่อจนเกือบเย็น ขณะที่กำลังเก็บของเตรียมจะกลับ สายลมก็พัดแรงขึ้นมาวูบหนึ่ง พร้อมกับกลิ่นไหม้ที่รุนแรงกว่าเดิม มันเป็นกลิ่นไหม้ที่น่าสะอิดสะเอียน ไม่ใช่กลิ่นไหม้ไม้หรือใบไม้ แต่เป็นกลิ่นที่คล้ายกับเนื้อไหม้ ผมรีบหันไปมองที่เตาเผา แล้ววินาทีนั้นเองที่หัวใจผมแทบหยุดเต้น ประตูเตาเผาที่ผมออกแรงดันจนปิดสนิทเมื่อตอนกลางวัน บัดนี้มันแง้มอ้าออกมาเล็กน้อย ราวกับมีคนแอบมองผมจากความมืดมิดด้านใน ผมไม่รอช้ารีบคว้าข้าวของวิ่งขึ้นรถแล้วขับออกมาจากวัดทันที คืนนั้นผมแทบนอนไม่หลับ ภาพของประตูเตาที่แง้มออกกับต่างหูไหม้เกรียมข้างนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว มันไม่ใช่แค่ความเก่าแก่ทรุดโทรมเสียแล้ว แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ผมอยู่ที่นี่ บทที่สาม เสียงกระซิบจากกองเถ้า แม้จะกลัวจนจับใจ แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพและเงินก้อนโตที่รออยู่ทำให้ผมตัดสินใจกลับไปที่นั่นอีกครั้งในวันถัดมา ผมตั้งใจว่าจะเก็บข้อมูลส่วนที่เหลือให้เสร็จภายในวันนี้ แล้วจะกลับไปเขียนแบบที่กรุงเทพ จะได้ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก จนกว่าจะถึงวันเริ่มงานก่อสร้างจริงๆ ผมไปถึงที่เมรุเกือบจะบ่ายคล้อย วันนี้ผมชวนช่างที่เป็นลูกน้องจากกรุงเทพมาด้วยคนหนึ่ง ชื่อพี่อ้น เพื่อให้ช่วยกันสำรวจและเป็นเพื่อนคุยจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน แต่เหมือนโชคจะไม่เข้าข้าง พอมาถึงหมู่บ้าน พี่อ้นก็เกิดอาการอาหารเป็นพิษรุนแรงจนต้องรีบพาไปส่งอนามัย ผมจึงต้องกลับมาลุยงานคนเดียวอีกครั้ง บรรยากาศวันนี้ดูอึมครึมกว่าเมื่อวาน ท้องฟ้ามีเมฆปกคลุม แสงแดดอ่อนแรงลง ทำให้บริเวณเมรุยิ่งดูมืดและวังเวง ผมพยายามทำงานให้เร็วที่สุด เริ่มจากการตรวจสอบรอยร้าวบนพื้นปูนรอบๆเตาเผา ผมได้ยินเหมือนเสียงกระซิบของผู้หญิงดังขึ้นคางหู ผมสะดุ้งสุดตัว รีบหันขวับไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่พบใคร มีเพียงความว่างเปล่าและความเงียบงัน ผมกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ บอกตัวเองว่าหูแว่วไปเอง แต่เสียงเมื่อครู่มันชัดเจนเหลือเกิน ชัดเจนจนขนทั่วร่างลุกชัน ผมก้มหน้าก้มตาทำงานต่อ พยายามไม่สนใจสิ่งรอบข้าง แต่แล้วก็ได้ยินเสียงอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงขูด เสียงเหมือนคนเอาเล็บขูดกับเหล็กดังมาจากด้านในเตาเผา มันเป็นเสียงที่บาดลึกโสตประสาท ผมยืนตัวแข็งทื่อ เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ผมค่อยๆถอยห่างจากเตาเผาช้าๆ สายตาจับจ้องไปที่ประตูเหล็กบานนั้นไม่วางตา ทันใดนั้นเอง ประตูเตาเผาที่แง้มอยู่ก็กระแทกปิดดังลั่นสนั่นหวั่นไหว ผมสะดุ้งเฮือกจนแทบจะล้มทั้งยืน ผมมั่นใจว่าไม่มีลม ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แล้วอะไรที่ทำให้มันปิดเองได้ด้วยแรงมหาศาลขนาดนั้น ผมตัดสินใจว่าพอแล้วสำหรับวันนี้ ผมไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ผมรีบเก็บเครื่องมือใส่กระเป๋าอย่างลวกๆ ขณะที่กำลังจะเดินออกจากตัวเมรุ อุณหภูมิรอบตัวก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ผมรู้สึกหนาวสะท้านไปถึงกระดูก ทั้งที่อากาศข้างนอกไม่ได้เย็นเลย ผมรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากเตาเผานั่น ราวกับมันเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์ ผมก้าวขาแทบไม่ออก รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างกดทับร่างของผมไว้ หูของผมอื้ออึงไปหมด และท่ามกลางความเงียบนั้น ผมได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังมาจากข้างในเตาเผา มันเป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทรมาน และความอาฆาตแค้น ผมรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีออกวิ่ง วิ่งไม่คิดชีวิต ไม่หันกลับไปมองข้างหลังอีกเลย ผมวิ่งตรงไปยังรถ สตาร์ทเครื่องแล้วเหยียบคันเร่งจนมิด ทิ้งภาพของเมรุร้างไว้เบื้องหลัง ผมรู้แล้วว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านพูดเป็นเรื่องจริง ที่นี่มันไม่ได้มีแค่ความเก่า แต่มันมีบางสิ่งสิงสู่อยู่จริง ๆ บทที่ สี่ ความจริงที่ถูกเผา คืนนั้นผมกลับมานอนที่รีสอร์ทในตัวอำเภอ ด้วยสภาพเหมือนคนเสียสติ ผมไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านอีก ผมรู้ตัวดีว่าไม่สามารถทำงานนี้ต่อไปอีกแล้ว ต่อให้ได้เงินมากแค่ไหนก็ไม่คุ้มกับชีวิต เช้าวันต่อมา ผมโทรศัพท์ไปหาผู้ใหญ่บ้าน เพื่อขอยกเลิกสัญญา ผมทำไม่ได้หรอกครับผู้ใหญ่ ที่นั่น ที่นั่นมันมีอะไรแปลกๆ ผมพูดเสียงสั่น ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว ผมขอโทษนะคุณทีที่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดกับคุณตั้งแต่แรก แล้วผู้ใหญ่บ้านก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟัง เรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว ยิ่งกว่าสิ่งที่ผมเจอมาเสียอีก ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่เตาเผาเสียครั้งแรก ทางวัดได้ว่าจ้างช่างคนหนึ่งให้มาซ่อมแซม ช่างคนนี้มาพร้อมกับภรรยาของเขา ทั้งสองคนเช่าบ้านพักอยู่ในหมู่บ้าน ว่ากันว่าทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรงทุกวัน เสียงด่าทอทุบตีดังออกมาให้เพื่อนบ้านได้ยินเป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงทะเลาะวิวาทก็เงียบหายไป ช่างคนนั้นทำงานซ่อมเตาเผาจนเสร็จเรียบร้อย เขารับเงินค่าจ้าง แล้วก็เดินทางออกจากหมู่บ้านไปเพียงลำพัง โดยบอกกับชาวบ้านว่า ภรรยาของเขาทนความลำบากไม่ไหว หนีกลับกรุงเทพไปก่อนแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมา เมรุแห่งนี้ก็ไม่เคยสงบสุขอีกเลย ศพที่นำมาเผามักจะเกิดปัญหาแปลกๆ เช่น เผาไม่ไหม้หรือเกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากเตา คนที่มาเฝ้าศพตอนกลางคืน ก็มักจะเห็นเงาของผู้หญิงผมยาว เดินวนเวียนอยู่รอบๆ ส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญน่าเวทนา เรื่องมันแดงขึ้นเมื่อมีคนงานก่อสร้างชุดแรกที่ถูกจ้างมาเพื่อบูรณะเมรุหลังจากเริ่มทรุดโทรม คนหนึ่งพลัดตกจากนั่งร้านคอหักตายคาที่ อีกคนโดนเหล็กเส้นเสียบทะลุขาจนพิการตลอดชีวิต ทุกครั้งที่จะมีคนเข้ามาซ่อมแซมหรือบูรณะจะต้องมีอันเป็นไปทุกครั้ง จนไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวอีกต่อไป ชาวบ้านเชื่อกันว่าวิญญาณคนภรรยาช่างคนนั้นยังคงสิงสถิตอยู่ที่นี่ พวกเขาปะติดปะต่อเรื่องราวกันได้ว่า ในคืนที่ทะเลาะกันครั้งสุดท้าย ช่างคนนั้นคงจะพลั้งมือฆ่าภรรยาของตัวเอง แล้วด้วยความกลัวความผิด เขาจึงทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เขานำร่างของภรรยายัดเข้าไปในเตาเผาที่เขาเพิ่งซ่อมเสร็จ แล้วจุดไฟเผาเพื่อทำลายหลักฐาน การเผานั้นไม่ได้เป็นไปตามพิธีทางศาสนา ไม่มีการสวด ไม่มีการขอขมา เป็นการเผาทั้งที่เต็มไปด้วยความโกรธเกลียดและความเจ็บปวด ทำให้ดวงวิญญาณของเธอถูกกักขังไว้ในเมรุแห่งนั้น เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น และเธอจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาแตะต้องหลุมศพของเธอ ผมวางสายจากผู้ใหญ่บ้านด้วยมือที่สั่นเทา ภาพทุกอย่างประดังเข้ามาในหัว ต่างหูไม่เกรียมข้างนั้น เสียงกระซิบ เสียงเล็บขูดบนเหล็ก และเสียงร้องไห้ที่แสนทรมาน ทุกอย่างคือของจริง มันคือร่องรอยแห่งความตายที่ถูกเผาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในกองเถ้าถ่านแห่งนั้น ผมไม่กลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย ผมทิ้งงาน ทิ้งเงินมัดจำ ยอมเสียประวัติการทำงาน ดีกว่าต้องเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่นั่น ทุกวันนี้เมรุร้างแห่งนั้นก็ยังคงตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท้ายวัด รอคอยผู้รับเหมารายต่อไปที่ถูกความโลภชักนำเข้าไปหา โดยที่ไม่รู้เลยว่า จุดจบของงานไม่ใช่การเฉลิมฉลอง แต่คือพิธีกรรมเผาศพของตัวเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเมรุร้างที่ผมนำมาฝากกันในคืนนี้ครับ หวังว่ามันจะทำให้ค่ำคืนของคุณวังเวงขึ้นไม่มากก็น้อย สำหรับคืนนี้ คืนหนึ่งมีผีก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับว่าในทุกๆความมืดมิด อาจมีบางสายตากำลังจับจ้องคุณอยู่เสมอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ